สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่นะมาชมเส้นทางที่สวยที่สุดในภาคใต้นะครับเป็นเส้นทางขนอม-เขาพลายดำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นทางกันว่าเส้นทางสวยขนาดไหนครับเป็นเส้นทางเลียบชายทะเลครับไปครับ เนี่ยเป็นเส้นทางเขาพลายดำนะครับเป็นเส้นทางเลียบชายทะเลครับผมขึ้นมาจากทางฝั่งสีชนนะครับผมมาทางสีชนนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูเส้นทางบนยอดเขาครับเป็นเส้นทางที่คนมาถ่ายภาพนะมีจุดเช็คอินนะครับเป็นเส้นทางที่สวยครับไปชมกันครับ นี่เห็นไหมครับจะมีป้ายเขียนนะครับยินดีต้อนรับสู่เขาพลายดำครับนี่ครับ เส้นทางเลียบชายทะเลครับ นี่ครับเลาะไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ เส้นทางเขาพลายดำนะครับขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินไปก็จะมีศาลอยู่ทางซ้ายมือครับ เนี่ยถึงแล้วครับ ศาล ตาผ้าขาวนะครับเนี่ย มันอยู่ทางซ้ายมือครับศาลเนี่ยศาลนี่อยู่ทางซ้ายมือถ้ามาทางสีชนนะครับ เราก็มา เคารพไหว้สักการะนะครับแล้วเราจะไปชมเส้นทางเขาพลายดำเลยครับไปครับ เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเส้นทางขึ้นเนินลงเนินตลอดครับคือขึ้นเขาลงเขาครับ นะครับทะเลอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ย นู่นทะเลนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นร้านกาแฟนะครับ วิวสวยนะครับวิวสวยนะครับก็แนะนำเพื่อนๆที่มาได้นะครับร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้นนะบนนู้นจะเป็นจุดชมวิวนะครับด้านบนครับ ไปครับ จุดชมวิวด้านบนนะครับ นี่คือชายทะเลอยู่ทางขวามือของเราเห็นไหม นะครับ ถนน ขนอม-เขาพลายดำนะครับ เป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆพี่นะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวที่ขนอม-เขาพลายดำนะครับนี่จุดเช็คอินครับจุดเช็คอิน เนี่ยสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นทางกันต่อนะครับไปครับ พอเราข้ามจากภูเขาลูกเมื่อกี้มาก็จะเข้าเขตอำเภอขนอมนะครับนี่เป็นเส้นทางเข้าเขาพลายดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไป ถนนเขาพลายดำนะครับขนอมนะครับเป็นถนนที่สวยที่สุดในภาคใต้นะครับไปชมกันครับ เข้ามาตรงนี้มันจะเป็นทางปูนนะครับเนี่ย ทางปูนถนนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นทางปูนตลอดนะตลอดทางเลยครับทางจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเส้นทางนะครับมันจะขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินตลอดครับทางมันจะคดเคี้ยวนะครับแต่เป็นทางปูนนะครับ รถเก๋งก็ขับได้รถทุกอย่างขับได้หมดนะครับปลอดภัยครับปลอดภัยครับ พอขึ้นมาหลุดโค้งมานะครับขึ้นเขาก็จะมีร้านกาแฟอยู่ ขวามือนะเนี่ย เราก็สามารถไปทานกาแฟได้นะครับก็ไปชมภาพ มุมสวยๆนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับเนี่ยจุดชมทิวทัศน์นะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับ เย็นๆแบบนี้นะครับ เนี่ยทางมันจะคดเคี้ยวแบบนี้ ขึ้นเนินอีกแล้วครับ ขึ้นเนินลงเนินตลอดครับ เส้นทางขนอมเขาพลายดำนะครับ ตอนเนี้ยถ้าเป็นหน้าฝนนะเราก็มาจะเจอน้ำตกนะครับน้ำตกอยู่ ข้างติดกับถนนเลยนะครับนี่ติดกับถนนเลยนะครับถนนเขาพลายดำเลยนะครับนี่น้ำตกไหลครับ ถ่ายภาพสวยครับถ่ายภาพสวยก็แนะนำนะครับมาเที่ยวที่ขนอมเขาพลายดำนะครับไปดูเส้นทางกันต่อครับ นี่ครับหลุดโค้งมาดูครับสวยไหมครับ เส้นทางขนอมเขาพลายดำนะครับดู ชิวๆไปเลยครับบรรยากาศนะครับ เส้นทางนี้นู่นครับยาวไปนู่นครับ ยาวไปนู่นเลยวันนี้ การถ่ายที่ใช้มอเตอร์ไซค์ถ่ายง่ายมากครับดูครับ เส้นทางไปนู่นครับเลียบชายทะเลไปเลยครับให้ชมครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่เส้นทางขนอมเขาพลายดำครับ เส้นทางที่ทุกคนต้องมาถ่ายภาพนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่สวยนะครับในภาคใต้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดนึงครับที่ เวลานักท่องเที่ยวมาต้องจอดถ่ายภาพตรงช้างตรงนี้ครับเห็นไหม ช้างตรงนี้ครับ มันจะมีศาลาอยู่นะครับก็สามารถไปถ่ายภาพได้นะเนี่ยกรมอุทยานทำที่ถ่ายภาพไว้ครับ ไว้ชมทิวทัศน์เนี่ยเถียนทะเลใต้ครับตรงนี้ นะบรรยากาศนะครับนี่ ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ฟินๆไปเลยครับที่ขนอมนะครับ เขาพลายดำครับ ไปดูเส้นทางกันต่อครับขึ้นไปนู่นนะครับขึ้นไปด้านบนนู่นครับ เนี่ยพอหน้าฝนมาเราก็จะเจอน้ำตกแบบนี้ครับ หน้าฝนจะต้องมีแน่นอนครับน้ำตกที่เส้นทางขนอมเขาพลายดำน้ำจะใสแบบนี้เลยนะครับ เส้นทางลงเขาแล้วนี่ลงเขาไปนู่นครับแต่มันเลียบชายทะเลตลอดยาวเลยนะครับ เนี่ยเลียบชายทะเลครับแล้วก็มีจุดพักรถไว้สำหรับให้ถ่ายภาพได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้เราจะถึงเส้นทางที่ทุกคนมาถ่ายภาพนะครับ เป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวและถ่ายภาพสวยนะมันจะมีจุดเช็คอินอยู่นะครับ เพื่อที่จะสามารถไปดูภาพมุมสูงได้นะครับผม ถ่ายภาพมุมสูงไว้นะครับตรงนี้สวยนะครับ ใครมาก็ต้องมาถ่ายภาพนะครับ ถ้าทางขวามือจะเป็นอ่าวท้องหยีนะครับ ไปนี่ครับขึ้นนี่ครับ ไฮไลท์นะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นี่ไฮไลท์ครับจุดถ่ายภาพครับเช็คอินครับ ที่ถนนขนอมเขาพลายดำนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่าตรงไหนครับดูกันนะ เดี๋ยวรถเก๋งไปไกลๆก่อนนะครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือไฮไลท์ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับนี่ เส้นทางที่ทุกคนต้องมาถ่ายภาพถ้ามาขนอมต้องถ่ายตรงนี้เลยนะครับสวยแน่นอนนะครับนี่ อย่าลืมนะมาเที่ยวที่ขนอมนะมาเช็คอินตรงนี้นะครับ ถนนที่สวยที่สุดในภาคใต้แล้ว ไว้สำหรับถ่ายภาพนะนี่ ไม่ใช่สวยแบบนี้นะครับ มันจะมีจุดเนี่ยครับจุดที่ mark ไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยจุด mark นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เส้นทางครับสวยนะครับเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางมันระยะทางประมาณ15 กิโลนะครับ ถึงจะสุดถนนเส้นนี้ประมาณ15 กิโลนะครับ สวยนะ15 กิโลครับ ดูครับเส้นทางขึ้นเนินลงเนินแบบนี้ตลอดนะครับ นี่เส้นทางครับดู เส้นทางขนอมเขาพลายดำแล้ว ให้ชมภาพสดๆกันไปเลยนะครับ เลย เส้นทางจะคดเคี้ยวแบบนี้นะครับ เหมาะกับการปั่นจักรยานนะครับ สำหรับขาแรงขาอึดแล้วเนี่ย นะ ยาวแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่นะครับมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มาเที่ยวเส้นทางขนอมเขาพลายดำนะครับนี่ เป็นที่เส้นทางที่สวยงามนะครับในภาคใต้นะครับวันนี้ผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับได้ชมบรรยากาศนะครับ ที่เส้นทางขนอมเขาพลายดำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมนะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ